อ่า
อ่าฮะแล้วของพรุ่งนี้อ่ะ
โอเค
ถ้ายังไง เอาไง
เดี๋ยวพอดีไลฟ์อยู่เดี๋ยวโทรหาอีกที
อ๋อโอเคโทษที
ก็สัญญาณหลุดนะครับผม ก็เดี๋ยวลองติดต่อครูอยู่ก่อนนะครับ ฮัลโหล ครูอยู่นะครับ
จ๋ายังอยู่ค่ะคุยกับอาจารย์โกอยู่
พอดีสัญญาณที่ในห้องส่งมันพอดีฝนตกหนักครับแล้วก็
ฝนตกครับคุณตือฝนตกหนักมากที่นี่ฝนตกค่ะ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ
นะคะยังไงก็คุณตือครับขอบคุณคุณตือนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาพบกันและก็กับช่างเสริมสวยทุกคนด้วยนะคะถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันอีกในงานด้านปฏิบัติกันนะคะ
นะครับโอเค ได้ครับ
ขอบคุณคุณตือนะคะคุณตือครับ
ครับขอบคุณมากๆครับผมโอเค สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอต้องขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะครับผมสัญญาณ ไม่พอดีฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักมากครับโอเคงั้นเราลากันเท่านี้ก่อนละกันเนาะขอบคุณมากครับครูหยุงครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ฝนตกหนักครับฝนตกหนัก ขอบคุณครับคุณตือขอบคุณครับบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนั่นก็คือในส่วนของครูหยุงนะครับส่วนอาจารย์โกเนี่ยโอเคมันสัญญาณมันหลุดจริงๆครับผมเพราะฝนตกหนักยังไงก็แล้วแต่นะครับเขาก็ช่วงท้ายนั่นแหละเมื่อกี้ที่สรุปกันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็มันยังไงล่ะก็ต้องต่อสู้กันต่อนะชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่นะครับผม ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่ามันย่ำแย่จริงสัญญาณครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสัญญาณไฟดับจริงๆครับผมฝนตกหนักจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการของเรานะครับแล้วก็มาติดตามรายการของเรานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ